เจียพีทนะมึง
เออมานี่
ก็ตอนนี้ก็สู่วิธีคนผมนะครับ โอเคนะครับว่าตอนนี้เนี่ย มาแล้ว มาแล้วฮะทีมงาน ฮะ มอบบัตรที่หาย นี่ครับเจอคนดังแล้วครับ คนดังครับคนดัง
ดังเปรี้ยงอะดิ
คนดัง นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอาโคยน้อย
เยโด
เหนื่อยไม่ไหวครับ
ไม่ไหวเลยครับคือเขารอผมกินข้าวใช่ไหม
ครับเหนื่อยครับ
รอกินข้าวใช่ไหม
เนี่ยไปกินข้าวได้แล้วเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวรถจอดได้ดีก่อนครับ
เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นให้หมดเลยไหมกูเหลี่ยม
ได้ครับได้
โอเคครับก็เดี๋ยว
รถใหม่ทั้งคันป้ายไม่ทำ
ป้ายก็มีของใช้อ๋อ นี่อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหม เขาจะได้จำ
วันนั้นมายกตูดสวนกูอยู่เลย ปกตินะครับ125ทำลูกมันได้ต้นอยู่แล้วนะครับชักยาวกว่าอะไรกว่าก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวใช่ไหมปอน โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับสปอนเซอร์เราสปอนเซอร์กล้อง GoPro 8 Black นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูกันนะครับผม เขาเป็นยังไงนะครับก็ไปกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ ต้องวัดแอลกอฮอล์ตรวจแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ
เนี่ยต้องยุ่งนี่แล้ว
อันนี้นี่เลยเหรอครับมีแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ดูยังไง
นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ คนเยอะนะครับงานอาโคยน้อย ไป จะเก็บบรรยากาศให้ฟังนะครับ เฮ้ยมาตอนไหนวะเอ็ดเดอร์ ทีมงานไม่ต้องพูดนะ ไม่ <laughs> ดอไง
เหมือนไอเวน
เกิดน้ำดอแล้วลงช่องคนดังหน่อย ตอนนี้นะครับเดี๋ยว เก็บบรรยากาศก่อนนะครับผม นี่นะครับโกนิวโกนิวโกนิวใช่ไหมโกนิวไหม โกนิวแมกนีเซียมไหม บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวประมาณ บ่ายโมงนะครับก็ใกล้เลยครับพิธีโกนผมนะครับก็ จะถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไป นั่งกินข้าวรับประทานอาหารกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปติดไปชมกันนะครับ ตอนนี้ครับเราจะไปหานิวแมกนีเซียมนะครับ โกนิวโกนิว โกนิวสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับผมนิวแมกนีเซียมนะครับก็วันนี้มาทำอะไรครับ
สวัสดีครับผม มา วันอะไรนะวันอุปสมบท
เอาสมบทของปอนนะครับ
ใช่ใช่ใช่หลวงพี่ปอน
ของอาคอยน้อยนะครับหลวงพี่ปอนนะครับก็วันเนี้ย
ไม่รู้ว่าท่องบทได้หรือเปล่านะ
อ๋อ <laughs> มันบอกลืมๆอยู่นะนั่นมาแล้วครับ
ถ้าท่องไม่ได้ก็เป็นเณรไปก่อนแล้วกัน
<laughs> ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็นี่ครับ เห็นแบบว่า
โอ้ยวันนี้มาเยอะมาเยอะนะ
มาเยอะนะครับ
มารถอะไรกัน
มอไซค์ครับคือเดินทางมาจากในเมืองนะระยะทางประมาณ 30-40 โลดันมาแป๊บเดียวเอง
โอ้ย เอาเรื่องนะหมอบ
หมอบมันมาหมอบ <laughs> ก็มันต้องมีใช่ไหมของมันต้องมีใช่ไหม
ไอ้ ต้องมี
ของมันต้องมีนะครับก็
ใช่ใช่แล้ว
เห็นโกเดียวบอกว่าอยากกินขนมจีนไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้พามาเลยเห็นแล้วเห็นตอบเมนแล้วจิ้งจกข้าหนีข้าทำไมเลย
<laughs> เป็นหลักเป็นหลัก
อ๋อเป็นหลักเล่นเฟซนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเป็นส่วนตัวเป็นส่วนตัว
อ๋อ แต่ว่าไอ้เฟซนั้นไปลงงานลงอะไรใช่ไหม
เอาไว้ทำงานเอาไว้ทำงาน
อ๋อ ก็วันนี้ครับผมมาเสิร์ฟเลยครับมาเสิร์ฟหลวงพี่เลยโดยเฉพาะนะครับพาทีมงานมาพร้อมเสิร์ฟนะครับแบบ
จัดเลย จัดไป จัดไป
บวชอยู่อย่างเงี้ยเราเสิร์ฟเต็มที่เลยนะ
โอเคจัดไป
โอเคเราไปติดตามกันนะครับโอเคครับบ๊ายบาย
ครับผม
ก็ตอนนี้นะครับแห่แล้วนะครับผม นี่ครับโกเหนือแมกนีเซียมก็มานะครับ ก็นี่นะครับเราจะไปแห่นาคกันแล้วใช่ไหมครับ
ไปหาหน้าไปเต้นเต้นหรอ
โอเคไปเต้น3 รอบไหม
ไม่ไหวมั้ง
ไหวที่มีเที่ยวพงเที่ยวผับอ่ะ <laughs> เราได้อยู่แล้วใช่ไหม
โอเคจัดไป
โอเคเดี๋ยวไปชมกัน นี่นะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับรอบๆ นี่มาแล้วครับกำลังแห่แล้วนะครับ แต่ร้อนนะ
นาฬิกาต้องเก็บนาฬิการอด้วย
ตอนนี้ครับกำลังแห่แล้วนะครับ เนี่ยวันนี้จะมาเต้นในโกนิวนะครับ จะไปเต้นนะครับสามช่านะ อย่าแก้มอย่าแก้มดูอย่าแก้ม เดี๋ยวไอ้ช่วง ร้อนเลยครับน้องๆ นี่ประมาณรอบสองรอบเองอย่าย้ำต้นเองนะบวชไอ้บ้าเปล่าเฮ้ย
รอบเดียว
รอบเดียวพอ
รอบเดียวไม่ถึงได้ร้อนขนาดเนี้ย แล้วเดินหมด3 รอบนะ
เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่บ้ามาเนี่ยเราอะไรกันมาจับตุ้ยอยู่บ้าในวัดในบาร์ก็ไม่ได้
ร้อนมาก
โคตรร้อนเลยครับน้อง
ร้อนโคตร
ๆนี่ประมาณรอบสองรอบเองอย่าย้ำต้นเลยนะโบดไอ้บ้าเปล่าเฮ้ย
รอบเดียว
รอบเดียวพอ
รอบเดียวไม่ถึงได้ร้อนขนาดเนี้ย แล้วเดินทั้งหมด3 รอบนะ
อ๋อครับเรา เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่บ้ามาเนี่ยเราอะไรกันมาจับตุ้ยอยู่บ้าในวัดในบาร์ก็ไม่ได้นะ